สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านโพนเมืองที่เคารพ มื้อนี้ก็วันเสาร์วันที่ 17 ครับ เดือนตุลา ฝนตกครับ ฟ้ามืด ปกติเดือนตุลาฝนสิเบิดแล้วครับ แต่ว่าปีนี้บ่ทันเบิด ตกตลอดเดือนเลย เดี๋ยวไปทางท่งบ้านโพนเมือง ข้าวก็ยังเขียวอยู่ครับ เพราะว่าน้ำมันไหล ทางนี้ก็ทางบ้านโคกเลาะครับ ทางพุ้นก็วัดป่าภูดิน ทางไปบ้านสะแงะ ฝนตกรินครับ ไปไสบ่ได้ ก็เลยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่เฮือนแม่ยายแหลม นี่ก็เฮือนพ่อเด็ด เฮือนแม่เพ็ญ ทางนี้ก็เฮือนพ่อใหญ่โสครับ เฮือนพ่อใหญ่โส เฮือนแม่แป๋ว เฮือนอาเที่ยง ทางนี้ก็เฮือนกรรมฐานพงษ์ครับ พ่อพงษ์ ทางนี้ก็เฮือน อบต. ทูนครับ ไปเดี๋ยวเห็นไกลๆ พู้นหลังคาแหล่ๆ ไปก็เฮือนแม่เลิง เฮือนพ่อเตี้ยครับ อันนี้ก็เฮือนพ่อใหญ่ป๋อง อันนี้ก็เฮือนแม่ใหญ่ไทย ตอนนี้ผมอยู่เทิงเฮือนครับ ฝนตกริน น้ำไหล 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 ไหลขี้สีก คลิปนี้ก็บ่มีสาระหยังนะครับ แค่ถ่ายฝนตกรินให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวมื้อรุ่นฝนเซาตกจั่งสิไปหาเลาะแนวดีๆ มาให้พี่น้องเบิ่งครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง